ฝรั่งก็รับจ้างตัดสวนตัดหญ้าเด้อพี่น้อง อันนี้ก็แซงแซงอยู่แต่มื้อเช้า ลมคักมื้อนี้ ยามร้อนนี่แน่นอิงติ่ง ลมสิหวี่ก็บ่มี บัดเทื่อหนาวว่าซั้น โอ้ย ลม จักแม่นอิหยังกะเดือกกะด้อ อากาศก็เย็นลงแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าลมแรงคัก เปิดหน้าต่างประตูบ่ได้ตีเปิ้งเปิ้ง ต้องหาแนวมาตันหน้าต่างไว้ บัดนี้ฝุ่นใบไม้ใบหญ้าก็เข้ามาเนาะ จักสิปรับตัวจั่งใดล่ะกับธรรมชาติ แต่ว่าก็ต้องอยู่ให้มันได้เนาะพี่น้อง อยู่ไสก็มีปัญหาคือเก่าล่ะ บ่มีแนวพอดีเนาะคนเรา จ่มคักสาวตุ้มก็ดาย นั่นน่ะ ลมแรง ผู้บ่าวตัดหญ้าไปไสแล้ว ยามสิพักผ่อนก็มาแตดแตดแตด โอ้ย ฟ้างามคักพี่น้องมื้อนี้ ขึ้นเขานี่สิได้วิวงามขนาดเดะ เพราะว่ามันเห็นไกลเนาะ